แล้วนะคะ ต้นเพิ่นโตขนาดนี้เดี๋ยวเพิ่นก็ออกลูกนะคะเพื่อนๆส้มบางมดนะจ้านะจ้า นี่เป็นส้มบางมดเด้อค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่โตเร็วค่ะ ส้มบางมดเด้อจ้าอันนี้เป็นส้มบางมดพันธุ์ส้มบางมดนะคะ สวยงามบ่จ้าเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆมาอัปเดตมาชม ต้นส้มเขียวหวานบางมดนะคะออนจันทร์ดีแก้วซื้อมาปลูกเนาะ มาปลูกนะคะเพื่อนๆแต่ก็ แกก็มากเนาะ อีกจักน้อยเพิ่นก็จะออกลูกเลยแหละเนาะอีกจักน้อยหนึ่งเพิ่นก็จะออกลูก ลมพัดเย็นสบายนะคะ ลมก็จะพัดเย็นสบายเนาะออนจันดีแก้วก็พาเพื่อนๆพี่ๆมาอัปเดตจะมีเสียงน้อง นกร้องด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แกก็สวยงามมากเลยจ้ะเห็นไหมคะ สวยๆงามๆเลยจ้ะต้นส้มเขียวหวานนะคะ ส้มบางมดเด้อจ้ะอันนี้เป็นส้มบางมดพันธุ์ส้มบางมดนะคะ สวยงามบ่จ้าเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆมาอัปเดตมาชม สวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคน นี่นี่ต้นส้มเขียวหวานเด้อค่ะต้นต้นส้มเขียวหวานของออน สวัสดีค่ะ แกก็สวยงามมากเลยจ้ะเห็นไหมคะ สวยๆงามๆเลยจ้ะต้นส้มเขียวหวานนะคะแห้งงามดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาแห้งสวยแห้งงามจ้ะพี่น้อง ต้นส้มเขียวหวานอ่อนจันดีแก้วเด้อจ้ะ ยังบ่ถึงปีนะจ๊ะพี่น้องยังบ่ถึงปีจ้ะ นี่มาเยี่ยมมาชมเด้อค่ะ พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมเนาะโอ้มากเลย คลิปนี้ก็จะได้มีเสียงธรรมชาติด้วยนะคะ จะมีเสียงน้องนกเนาะจะมีเสียงน้องนกร้องด้วยนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยังบ่ถึงปีนะจ๊ะพี่น้องยังบ่ถึงปีจ้ะ แกก็สวยงามมากเลยจ้ะเห็นไหมคะ สวยๆงามๆเลยจ้ะต้นส้มเขียวหวานนะคะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ลมก็จะพัดเย็นสบายเนาะ ออนจันดีแก้วก็พาเพื่อนๆพี่ๆมาอัปเดตมากเลย คลิปนี้ก็จะได้มีเสียงธรรมชาติด้วยนะคะ จะมีเสียงน้องนกเนาะจะมีเสียงน้องนกร้องด้วยนะคะ เพื่อนๆเพิ่นก็จะออกลูกนะคะ ออนจันดีแก้วก็มาอัปเดตพาเพื่อนๆพี่ๆได้มาชมเนาะ ส้ม ต้นส้มเขียวหวานบางมดนะคะออนจันดีแก้วซื้อมาปลูกเนาะ มาปลูกนะคะเพื่อนๆแต่ก็ แกก็จะได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาติด้วยนะจ๊ะ จะได้ยินเสียงธรรมชาติด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคน บรรยากาศเนาะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ลมก็จะพัดเย็นสบายเนาะ ออนจันดีแก้วก็พาเพื่อนๆพี่ๆมาอัปเดตมากเนาะ อีกจักน้อยเพิ่นก็จะออกลูกเลยแหละเนาะอีกจักน้อยหนึ่งเพิ่นก็จะออกลูกแกก็สวยงามมากเลยจ้ะเห็นไหมคะ สวยๆงามๆเลยจ้ะต้นส้มเขียวหวานนะคะ ส้มเขียวหวานของอ่อนจันดีแก้วนะคะเป็นส้มเป็นพันธุ์ส้มบางมดเด้อจ้ะ นี่เนาะ สวยงามมากนี่มาเยี่ยมมาชมเด้อค่ะ พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมเนาะโอ้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้การรับชมสวัสดีจ้า ต้นส้มเขียวหวานบางมดนะคะออนจันดีแก้วซื้อมาปลูกเนาะ มาปลูกนะคะเพื่อนๆแต่ก็ แกก็ เพิ่นก็จะออกลูกนะคะ ออนจันดีแก้วก็มาอัปเดตพาเพื่อนๆพี่ๆได้มาชมเนาะ ส้มมากเนาะ อีกจักน้อยเพิ่นก็จะออกลูกเลยแหละเนาะอีกจักน้อยหนึ่งเพิ่นก็จะออกลูก เห็นไหมคะเพื่อนๆ แกก็สวยงามมากเลยจ้ะเห็นไหมคะ สวยๆงามๆเลยจ้ะต้นส้มเขียวหวานนะคะมากเนาะ อีกจักน้อยเพิ่นก็จะออกลูกเลยแหละเนาะอีกจักน้อยหนึ่งเพิ่นก็จะออกลูกขอบคุณผู้การรับชมสวัสดีจ้า ก็จะได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาติด้วยนะจ๊ะ จะได้ยินเสียงธรรมชาติด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคน บรรยากาศเนาะ ต้นส้มเขียวหวานบางมดนะคะออนจันดีแก้วซื้อมาปลูกเนาะ มาปลูกนะคะเพื่อนๆแต่ก็ แกก็ สวัสดีค่ะ จันดีแก้วใหญ่แล้วสูงมากเลยจ้า เดี๋ยวก็จะได้กินลูกแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ออกลูกแล้ว ต้นส้มเขียวหวานได้พี่น้อง สวยงามบ่จ้ะ ส้มบางมดนะจ้านะจ้า นี่เป็นส้มบางมดเด้อค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่โตเร็วค่ะ สวยแกก็งามมากเลยค่ะ น้องสวยงามมากเลยจ้ะ โตเร็วขนาดเลยจ้ะเพื่อนๆ โตเร็วมากเลยจ้ะ โตเร็วมากเลยจ้ะพี่น้อง ส้มบางมดเด้อจ้ะ อันนี้เป็นส้มบางมดพันธุ์ส้มบางมดนะคะ สวยงามบ่จ้าเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาอัปเดตมาชม ต้นส้มเขียวหวานบางมดนะคะ ออนจันดีแก้วซื้อมาปลูกเนาะ มาปลูกนะคะเพื่อนๆ แต่ก็แกก็ใช้งามดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาแห้งสวยแห้งงามจ้าพี่น้อง ต้นส้มเขียวหวานออนจันดีแก้วเด้อจ้า สวยแกก็งามมากเลยค่ะ น้องสวยงามมากเลยจ้ะ โตเร็วขนาดเลยจ้ะเพื่อนๆ โตเร็วมากเลยจ้ะ โตเร็วมากเลยจ้ะพี่น้อง ส้มเขียวหวานออนจันดีแก้วเด้อจ้ะนี่ สวยงามบ่จ้าเพื่อนๆ ฝนตกลงมาเท่าใด ส้มเขียวหวานออนจันดีแก้วเด้อจ้ะนี่ สวยงามบ่จ้าเพื่อนๆ ฝนตกลงมาเท่าใดออนจันดีแก้วนะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตส้มบางมดนะคะ คลิปนี้ขอหยุดไว้เพียงสั้นนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณผู้สนับสนุนมากเนาะ อีกจักน้อยเพิ่นก็จะออกลูกแล้วแหละเนาะ อีกจักน้อยหนึ่งเพิ่นก็จะออกลูกมากเนาะ อีกจักน้อยเพิ่นก็จะออกลูกแล้วแหละเนาะ อีกจักน้อยหนึ่งเพิ่นก็จะออกลูก เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะมีเสียงน้อง นกร้องด้วยนะคะ ยังบ่ถึงปีนะจ๊ะพี่น้อง ยังบ่ถึงปีจ้ะ ยังบ่ถึงปีนะจ๊ะพี่น้อง ยังบ่ถึงปีจ้ะ จะมีเสียงน้อง นกร้องด้วยนะคะ ต้นส้มเขียวหวานบางมดนะคะ ออนจันดีแก้วซื้อมาปลูกเนาะ มาปลูกนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ แกก็ใช้งามดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาแห้งสวยแห้งงามจ้ะพี่น้อง ต้นส้มเขียวหวานออนจันดีแก้วเด้อจ้ะ แห้งงามดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาแห้งสวยแห้งงามจ้ะพี่น้อง ต้นส้มเขียวหวานออนจันดีแก้วเด้อจ้ะ มากเลย คลิปนี้ก็จะได้มีเสียงธรรมชาติด้วยนะคะ จะมีเสียงน้องนกเนาะ จะมีเสียงน้องนกร้องด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ต้นส้มเขียวหวานบางมดนะคะออนจันดีแก้วซื้อมาปลูกเนาะ มาปลูกนะคะเพื่อนๆแต่ก็ แกก็ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ออนจันดีแก้วนะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตส้มบางมดนะคะ คลิปนี้ขอหยุดไว้เพียงสั้นนี้ก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนปลูกง่ายด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆปลูกง่ายมากเลยค่ะโตเร็วมากเลยนะคะ โตเร็วมากเลยจ้ะเห็นไหมคะ โตเร็ว ส้มบางมดนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่เป็นส้มบางมดเด้อค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่โตเร็วค่ะ เห็นไหมคะเพื่อน